อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมาหัง ภันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากังปริจัชชามิ ขอเจริญพรญาติโยมออกตนทั้งหลาย มื้อนี้ก็สิได้มาสาธิตการปฏิบัติธรรม ในทางพุทธศาสนาซึ่งก็ถือว่า เป็นหลักที่สำคัญที่เฮาชาวพุทธควรสิรู้ วิธีการในการปฏิบัติ การปฏิบัติธรรม ก็คือการเฮ็ดทำให้ เฮาได้ <coughs> มีการฝึก ทางด้านจิตใจ โดยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสไว้ว่า มโนบุพพังคมาธัมมามโนเศรษฐามโนมายา เป็นต้น ก็คือแปลเป็นเนื้อในใจความว่า ใจ นะใจเป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่สำเร็จด้วยใจ ถ้าใจดีก็หมายความว่าใจที่ ปราศจาก กิเลสรบกวน ก็คือความโลภความโกรธความหลงรบกวนบ่ได้เป็นใจดี ความสุขก็สิติดตามผู้นั้น คือเงาตามโต แต่ถ้าว่ากระทำลงไปด้วยใจที่ประกอบด้วยความโลภความโกรธความหลง ความทุกข์ก็สิติดตามผู้นั้น คือ ห้อยเกวียนทับห้อยโค มันสิไปของมันอยู่อย่างสั้น เพราะฉะนั้นมื้อนี้ที่จะมาคุยกันเรื่องการฝึกจิตฝึกใจ โดยใช้วิธีการฝึก ของพระพุทธเจ้าที่เพิ่นสอนเฮามา 2,500 กว่าปีมาแล้วนั่นก็คือ วิปัสสนากรรมฐาน คือกรรมฐานที่ทำให้ จิตใจของเฮาเนี่ยเข้าสู่ความสงบ พูดถึงกรรมฐานก็มีอยู่สองอย่าง คือสมถกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถกรรมฐานก็คือการ <coughs> กลอุบายหรือวิธีการที่จะให้จิตใจสงบ เป็นอุบายที่ทำให้จิตใจสงบเรียกว่าสมถะ ส่วนวิปัสสนากรรมฐานนั่นคือ อุบายหรือวิธีการที่ทำให้เกิดปัญญาความรอบรู้ในกองสังขาร เพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่สิ อธิบายถึงหลักของวิปัสสนาเฮาก็ หาวิธีการที่สิทำให้จิตใจสงบ โดยการฝึก ในอิริยาบถทั้งสี่ของเฮานี่ล่ะ เอาร่างกายเฮานี่เป็นอุปกรณ์ในการฝึกจิต ก็คือเอากาย ที่ ยาววาหนาคืบกว้างศอกเนี่ย เรียกว่า ประกอบด้วยรูปและนามนี่แหละเอาเป็นตัวฝึก โดยมีสติ <coughs> เป็นผู้บังคับบัญชาในการที่จะฝึกจิตของเฮาเนี่ย เพราะฉะนั้น เทคนิคและวิธีการที่จะฝึกจิต ก็มี การนั่งสมาธิ บางคนก็เคยนั่งมา เคยศึกษามาแต่ว่า บ่ฮู้ว่าสิเริ่มจั่งใดก่อน เพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็สิได้เว้าได้อธิบายให้เป็นไปตามลำดับขั้นตอน เป็นการสาธิตวิธีการ นั่งสมาธิแบบง่ายๆที่เป็นเบสิกเป็นเบื้องต้น เพื่อที่ให้ออกตนญาติโยมได้นำไปประพฤติปฏิบัติเอาไปเฮ็ดได้ หรือว่าเอาไปแนะนำคำสอนลูกหลานได้ อันนี้ก็เป็น วิธีการฝึกในทางพระพุทธศาสนา เบื้องต้นก็คืออยากที่ฝึกวิธีการนั่งให้ถูกต้องว่านั่งสมาธิจั่งใด ที่ทำให้จิตใจเราสงบเร็วนะ มาตรฐานในการนั่งสมาธิส่วนหลายก็คือสินั่งขัดสมาธิเรียกว่าขัดสมาธิ เอา เท้าขวา หรือขาขวานี่ทับขาซ้ายนะ มือขวาทับมือซ้าย <coughs> ตั้งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่น หลังไม่งอ คอไม่เอียง เสียงไม่ดังก็คือว่าให้เงียบนะ อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงอกตั้งหลังไม่งอคอไม่เอียงเสียงไม่ดัง คือให้นั่งเงียบๆนั่งเป็นปกติธรรมดาและที่สำคัญที่สุดก็คือการปล่อยวางนะ การนั่งสมาธินี่บ่ควรสิเกร็งบางคนนั่งแล้วเกร็ง เกร็งแล้วสิทำให้เจ็บหัวไหล่ทำให้เมื่อยไว นั่งกายให้ตรงก็คือบ่ให้หลังงอนะพยายามดัดให้ตรงเพื่อที่จะให้ ลมหายใจเดินสะดวกนะ บ่ให้เกร็งขาแข้งที่เฮานั่งทับนี่ให้นั่งสบายๆ พยายาม ขยับหรือว่ายับให้หาหม่องนั่ง ให้มันถือกับร่างกายเฮานะปรับอินทรีย์เพิ่นว่าปรับอินทรีย์ร่างกายให้ เข้าที่เข้าทางก่อนแล้วค่อยเดินลมหายใจนั่นนี่คือวิธีนั่ง เป็นมาตรฐาน ที่นี่สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ที่แข้งขาบ่ดี อาจสินั่งเทิงเก้าอี้ หรือนั่งเทิงโซฟานุ่มๆก็ได้แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าพิง อย่าอิงหลังไปหาพนักพิงให้ตั้งกายให้ตรงนะนั่งได้ให้ตั้งกายตรง เพราะว่าถ้าอิงหลังไปแล้วนั้นสิทำให้ <coughs> การเดินของลมบ่สะดวกแล้วก็ สิทำให้ร่างกายเฮา หลับได้ง่ายๆเมื่อนั่งกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นเรียบร้อยแล้วก็หลับตานะ หลับตาเขาเรียกว่า ปิด ทวารทางตาบ่ให้รับรู้บ่ให้เห็น ให้ได้ยินแต่เสียง ได้กลิ่นที่มากระทบ จมูกผู้ดังเฮาได้กลิ่นต่างๆเฮาสามารถปิด จักษุทวารคือทางตาแล้วก็ ทางตานี่เฮาหลับตาลงแล้วก็เพื่อที่บ่ให้เห็นรูปต่างๆแล้วก็ <coughs> ทางหูนี่คือได้ยินแต่ว่าก็ขอให้ปล่อยปะ ได้ยินสักแต่ว่าได้ยิน แล้วทีนี้เอาจิตมากำหนด โดยที่ใช้วิธีกำหนดลมหายใจเอาลมหายใจเป็นอุปกรณ์ในการฝึก ลมหายใจของเฮามีอยู่3ระดับ หนึ่งก็คือระดับ คนธรรมดาหายใจจาก หูดัง ฮอดหน้าเอิก เวลาหายใจเข้า เอิกเฮาสิพองขึ้นนี่ลมหายใจปกติของคนทั่วไป ลมหายใจระดับที่2คือลมหายใจระดับยาวหายใจฮอดหน้าท้อง อันนี้คือต้องฝึก นะหายใจลึกยาวให้ท้องมันพองขึ้น อันนี้เป็นลักษณะว่าหายใจแล้วท้องมันพองขึ้นให้เห็นให้สังเกตเห็น ชัดเจนนะอันนี้ต้องฝึก ถ้าบ่ฝึกนี่เฮาสิหายใจธรรมดาคือหายใจแค่เอิก บัดนี้ลางคนนี่หายใจสั่นหายใจแค่หูดัง คือคนที่มีความโกรธง่ายคนที่หายใจสั่นๆเพราะฉะนั้นการศึกษาเรื่องลมหายใจนี่ทำให้เฮารู้อารมณ์ นะ และสามารถที่จะปรับเปลี่ยนอารมณ์ตามลมหายใจได้ คนที่โกรธง่ายหายใจสิแรงหายใจเร็วหายใจหยาบ แล้วก็สิอายุสั้น คนหายใจแรงหายใจเร็ว เพราะฉะนั้นเพิ่นว่าเวลามีความโกรธความโมโหเนี่ยเพิ่นให้หายใจยาว ผู้เฒ่าเพิ่นเคยสอน ให้นับ1ถึง10เวลามีความโกรธความโมโห อันนี้ก็เป็นกลอุบายวิธีอย่างหนึ่งที่ทำให้จิตใจเฮาสงบเร็ว ในภาษาฝรั่งว่าข้ามดาวให้ข้ามดาวลงผู้ใด มีความโกรธง่ายนะให้ หายใจลึกยาวเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนอารมณ์ได้เพราะฉะนั้นกรรมฐานข้อแรก การปฏิบัติในการฝึกลมหายใจนี่ก็ เอามาดับความโกรธได้ในปัจจุบันก็คือว่าลอง ถ้ามีอารมณ์ฉุนเฉียวเริ่มหงุดหงิดขึ้นมาบ่พอใจไปแล้วลองหายใจลึกยาวลองเบิ่ง ลางเทื่อธรรมชาติเฮาสอนเฮาเกิดความเครียดความเมื่อยความล้าความอ่อนเพลียเนี่ย ทุกคนสิถอนลมหายใจได้บ่ สิหายใจแบบนี้แสดงว่าบางคนก็กลุ้มใจสิถอนใจยาว อันนี้ธรรมชาติเพิ่นสอนว่าจะต้อง take a deep in breath หายใจยาวเอาออกซิเจนเข้าไปในเลือดให้หลายนะ เพราะนั้นกรรมฐานนี่ถ้าเฮ็ดประจำฝึกประจำหายใจลึกยาวเนี่ย สิเป็นคนอารมณ์เย็นสิเป็นคนบ่โกรธง่ายอายุยืนนะ เฮาสิสังเกตเห็นสัตว์บางชนิดที่หายใจลึกยาว สิอายุยืนอย่างพวก ปลาวาฬอยู่ในทะเลเนี่ยโดนๆมันจังโผล่ขึ้นมาหายใจเทื่อนึง หรือช้างนั่นสิหายใจยาวเต่านั่นสิหายใจยาวนะพวกนั้นอายุยืนนะ อันนี้คือประโยชน์ของการฝึกลมหายใจ เพราะฉะนั้น เวลานั่งกรรมฐานเนี่ยบ่แม่นว่าสิเอาความสงบอย่างเดียว แต่ว่า ให้ร่างกายเราได้พักผ่อนได้รีแลกซ์นะได้รีแลกซ์ตัวนี้แหละคือประโยชน์ที่ได้ ส่วนประโยชน์ต่อไปอย่างอื่นก็คือเมื่อจิตใจสงบเย็นลงไปแล้ว กิเลสมันก็สงบตามไปนำก็คือความโลภความโกรธความหลงทิฏฐิมานะอิสยานินทาวาลายในจิตในใจ ที่เฮา <coughs> เก็บไว้แต่ใสแต่ใสอยู่มันก็สิค่อยๆจางหายไปถ้าเฮาพยายามปรับปรุงหรือว่า ทำให้จิตใจเฮาเยือกเย็นนะอยู่ในการปฏิบัติของเฮาเพราะฉะนั้น การนั่งสมาธิเบื้องต้นก็ขอให้นั่งให้ถูกต้องวิธี แล้วก็หายใจให้ถูกนะหายใจยาวพยายามหายใจยาวเอาจิตเฮาวางไว้ที่หูจมูกหูดังเนี่ย เวลาหายใจเข้าลมมันผ่านช่องจมูกเฮาเนี่ยก็สิ เอาจิตวางไว้ตรงนั้นให้ observe ให้สังเกตตรงนั้น แล้วก็ลองตามลมลงไป จนเห็นท้องมันพองขึ้น เวลาหายใจเข้าท้องมันยุบลงเวลาหายใจออกก็เบิ่งอาการพองอาการยุบไปเรื่อยๆจิตใจก็สิสงบลงแล้วก็ในขณะเดียวกันร่างกายได้รีแลกซ์ได้พักผ่อน ก็ได้รับความสุขในปัจจุบันอันนี้คือเรื่องของการนั่ง เมื่อนั่งแล้วครบกำหนดเวลาก็แล้วแต่สิกำหนดนะกำหนดอาจสินั่ง ผู้ใหม่ก็อาจจะได้10นาที15นาทีหรือ5นาทีก็แล้วแต่นะ ซึ่งโบราณอาจารย์เพิ่นก็กล่าวไว้ว่า แล้วแต่ การนั่งสมาธิกรรมฐานในชั่วช้างกระดิกหูชั่วงูแลบลิ้น ถ้าจิตใจสงบอีหลีปราศจากกิเลสรบกวนก็เป็นบุญเป็นบารมีเป็น อานิสงส์คือทำให้จิตใจเฮาสงบเยือกเย็นปราศจากกิเลสรบกวนเพราะฉะนั้น เรื่องการนั่งบ่ได้กำหนดว่าที่ต้องนั่งได้เท่านั้นเท่านี้นาทีเท่านั้นเท่านี้ชั่วโมง แล้วแต่จิตใจเฮาสบายนั่งให้เกิดความสงบสบายเท่านั้นเท่านี้ก็แล้วแต่แล้วก็เพิ่มเวลาขึ้นเรื่อยๆจนเกิดเป็นนิสัย หลังจากนั่งเมื่อยแล้วนะก็สิมีการยืนและการเดินนะ ก็ออกจากสมาธิอิริยาบถการนั่งนะ การออกจากสมาธิอิริยาบถการนั่งก็ควรที่สิมีสติตลอดเวลา ในการที่สิขยับในการเคลื่อนย้ายร่างกายเฮา ก็ขอให้มีสติอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าตาม